สอดอรแจงแล้วลูกไฟปริศนาคล้ายดาวหางโผล่ที่เชียงใหม่ เมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ สิบห้า ธันวาคม มีประชาชนที่จังหวัดเชียงใหม่มองเห็นลูกไฟขนาดใหญ่คล้ายดาวหางเหนือท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันตก สร้างความฮือฮาให้กับหลายๆคน เพราะไม่เคยเห็นภาพลูกไฟขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อน โดยผู้ใช้ Facebook ค่ะชื่อนุ้ยสิริพงษ์ได้ถ่ายคลิปวิดีโอวัตถุดังกล่าวไว้ได้ ขณะอยู่ในพื้นที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีผู้พบเห็นจากพื้นที่อื่นๆ และถ่ายภาพแชร์กันไปในโลกโซเชียลจำนวนมาก ล่าสุดนายสิทธิพรเดือนตะคุ เจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์ชำนาญการ หัวหน้าโครงการติดตามวัตถุใกล้โลก สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือสดร เปิดเผยว่าวัตถุปริศนาเหนือท้องฟ้าที่พบคือ เที่ยวบินทดสอบจรวดขีปนาวุธข้ามทวีป อัคนีห้าของอินเดีย โดยยิงจากเกาะอับดุลกาลาม บริเวณรัฐโอดิสาทางชายฝั่งตะวันออกของอินเดีย ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศอินเดีย ตรงกับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย โดยมีทิศทางตรงไปสู่อ่าวเบงกอลค่ะสำหรับทิศทางการยิงทดสอบขีปนาวุธจะขนานกับประเทศไทยและเมียนมาไปทางทิศตะวันตกประมาณ สองพัน กิโลเมตร ส่วนที่ทำให้มองเห็นเป็นลูกไฟมาจากเชื้อเพลิงที่ปล่อยออกมาจากการกระเจิงแสงทำให้สามารถมองเห็นได้ในช่วงค่ำ โดยเฉพาะในช่วงที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง โดยภาพที่ถ่ายไว้ได้เมื่อคืนนี้ คาดว่าจะมียาวหลายสิบกิโลเมตร แต่ไม่มีผลกระทบอะไรกับประเทศไทย เพราะไม่ได้มีทิศทางพาดผ่านค่ะ โดยวัตถุบนท้องฟ้าที่พบได้ในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง อย่างเช่นชิ้นส่วนของจรวดโซยุสของรัสเซียเมื่อหลายปีก่อน หรือการปล่อยจรวดขนส่งกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ